ด่วนเช็คเงินเข้าบัตรคนจน วงเงินเดือนเมษายนนี้เข้าหลายรายการได้อะไรบ้างไปไล่เรียงปฏิทินกันเลยครับ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนนี้ รัฐบาลได้โอนเงินเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามปฏิทินดังนี้ครับ วันที่ 1 เมษายน 2563 วงเงินเข้า 1. เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ 200-300 บาทต่อเดือน วงเงินสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนครับ 2. ค่าโดยสารสาธารณะได้คนละ 500 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนครับ ต่อไปคือวันที่ 15 เมษายน 2563 มีเงินที่จะได้ดังนี้ครับ 1. เงินคืนภาษี 5% จำนวนไม่เกิน 500 บาทครับ และวันต่อไปคือวันที่ 18 เมษายน 2563 ครับ เงินที่จะได้ในวันที่ 18 มีดังนี้ครับ 1. เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิ์ซึ่งถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวที่มีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดครับ 2. เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าได้ไม่เกินคนละ 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย และครอบครัวมีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินตามเกณฑ์ที่กำหนดครับ ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ MEA สำหรับการชำระค่าไฟฟ้ากับการไฟฟ้านครหลวงนั้น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายเงินเองไปก่อน จากนั้นกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนให้ภายหลังครับ นี่ก็เป็นปฏิทินเงินเข้าวงเงินสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายน 2563 ครับ ซึ่งยังคงได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในมาตรการเดิม ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ หากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ